โอเคครับ ก็สวัสดีคนดูทุกคนกันด้วยนะครับ อยู่ในช่องของ CHOKUN Channel นะครับ ซึ่งคลิปนี้นะครับผมก็จะมารีวิวแอปเกมบนมือถือนะครับ ซึ่งเป็นแอปเกมหาเงินนะครับในปี 2026 ที่ยังสามารถทำเงินให้กับเราได้อยู่นะครับ ก็เป็นแอปที่ผม รู้จักแล้วก็เล่นมาค่อนข้างนานประมาณ 2-3 ปีได้ละ ณ ปัจจุบันในปี 2026 เนี่ยแอปนี้ยังสามารถหาเงินฟรีให้กับเราได้อยู่นะครับ ก็เปิดต้นปีมาก็เลยอยากจะแนะนำแอปนี้ให้กับเพื่อนๆทุกๆคนที่อาจจะยังไม่รู้จักนะครับว่าแอปนี้คืออะไรสามารถหาเงินให้กับเราได้ยังไงนะครับ ก็สำหรับแอปนี้นะครับมีชื่อว่า xworld นะครับเป็นแอปแนวเล่นเกมทำภารกิจนะครับเพื่อเก็บสะสมเหรียญหรือแต้มไปแลกเป็นเงินเข้าบัญชีธนาคารฟรีนะครับโดยแอปนี้สายฟรีก็สามารถเล่นได้ หรือใครที่มีเงินทุนอยากจะลงทุนแอปนี้ก็มีหมวดหมู่ในการลงทุนให้นะครับก็สามารถเล่นได้ 2 รูปแบบนั่นเองนะใครที่สนใจนะครับมีให้ดาวน์โหลดทั้ง Play Store แล้วก็ใน iOS เนี่ยสามารถเล่นได้ผ่านเว็บเบราว์เซอร์นะครับไม่มีเป็นไฟล์ให้ดาวน์โหลดนะครับ ก็หลังจากโหลดมาแล้วเนี่ยก็ติดตั้งนะครับล็อกอิน บัญชี Google เข้ามาให้เรียบร้อยเลยนะครับ ซึ่งหลังจากที่เพื่อนๆล็อกอินเข้ามาแล้วเนี่ยหน้าตาตัวแอปก็จะ มีเมนูประมาณนี้ นะก็ก่อนอื่นเลยนะครับวิธีการในการหาเงิน ต้องบอกว่าแอปนี้เนี่ย สามารถที่จะหาเงินได้หลากหลายช่องทางนะครับช่องทางแรกจะเป็นการทำภารกิจ รายวันเนาะซึ่งภารกิจรายวันก็จะอยู่ตรงนี้นะครับที่เป็นการติ๊กถูกตรงนี้นะครับเพื่อนๆสามารถที่จะลองกดเข้ามาดูได้ จะมีภารกิจให้เราทำนะครับ ซึ่งภารกิจแต่ละอันเนี่ย เราก็แค่กดทำนะครับมันก็จะพาเราไปหน้านั้นๆแล้วนะครับเนี่ยอย่างนี้ ให้รับรางวัลอะไรเนี่ยผมก็แค่กดเข้ามานะแล้วก็ทำให้ครบนะครับเราก็สามารถที่จะหมุนวงล้อได้นะครับอันนี้เป็นภารกิจรายวันที่เราต้องทำทุกวัน นะครับแต่ว่าวิธีการหาเงินหลักๆเนี่ยมันไม่ได้อยู่ที่ตรงนั้นนะครับมันจะอยู่ที่การเล่นเกม นะครับเล่นเกมภายในตัวแอป ซึ่งเดี๋ยวผมพาไปดูนะอันนี้ผมมากดรับเหรียญก่อน สำหรับเกมนะครับเกมที่จะทำเงินให้เราก็จะอยู่ในเมนูที่2ตรงนี้เลยเนี่ยจะอยู่ในหมวดรางวัลบิวสูงต้องบอกก่อนว่าแอปนี้เนี่ยจะมีเหรียญอยู่3ประเภทนี่เห็นปะเงินที่เราจะใช้ในการถอนไปยังบัญชีธนาคารจะเป็น USD นะครับส่วนเงินที่ได้จากการเล่นเกมในตัวแอปเนี่ยจะเป็น2ชนิดนี้ นะครับ ซึ่งเกมนะครับที่ผมจะแนะนำมันก็มีค่อนข้างหลากหลายเลยนะก็เกมที่ผมเคยเล่นจะเป็นเกมนี้แต่ตอนนี้เหมือนมันมีการอัปเดตเกมมาใหม่ค่อนข้างที่จะเยอะแล้วนะเดี๋ยวผมขอดูก่อนว่านี้คืออะไร อันนี้เหมือนเป็นเกมให้ไปดาวน์โหลดข้างนอกนะครับ คือเราสามารถที่จะดาวน์โหลดเกมข้างนอกเนี่ยเพื่อที่จะได้รับในส่วนของเงินได้ด้วยนะ เนี่ยมันจะมี quest อยู่ว่าถ้าเราทำจนครบเนี่ยเราจะได้ 0.7 USD นะครับ นี่ อันนี้คือเกมที่โหลดเล่นข้างนอกได้ แต่ถ้าจะเล่นในแอปก็จะเป็นเกมตัวนี้ Escape Master เป็นเกมแนวหนีฆาตกรนะครับ ก็คือให้เราวางเงินเดิมพันนะครับว่า ฆาตกรเนี่ยมันจะ ไปลงห้องไหน นะ สมมุติว่าผมวางไว้ ห้องผู้จัดการแล้วกัน ผมเติมบิวเข้าไป ผมเติมบิวเข้าไปนะครับ100เหรียญ ถ้าเกิดฆาตกรมันไปเข้าห้องอื่นที่ไม่ใช่ห้องเราเนี่ย เราก็จะได้รับเงินคืนมา เดี๋ยวผมลองเติมเพิ่มไปอีกสัก500เหรียญแล้วกันนะ มันก็จะมีเวลารอต่อรอบนะครับ ว่าแต่ละรอบเนี่ยใช้เวลาเท่าไหร่ เนาะ มีรายการอันดับให้กดดูด้วย คืออะไรเนี่ย น่าจะเป็นอันดับคนที่ เล่นแล้วได้รับรางวัลเยอะสุดนะ ประมาณนี้ โอเค เดี๋ยวเรามารอดูกันนะครับว่า เวลาฆาตกรออกมาเนี่ย ตัวเกมมันเป็นยังไงนะครับ ตอนนี้ฆาตกรปรากฏตัวเรียบร้อยแล้ว นะครับผม ก็ ปึ๊บเปิดเข้ามา คนที่วางเดิมพันในห้องบัญชีก็จะเสียเงินไป ส่วนเราก็จะได้เงิน เห็นปะ เดิมพันไป500ได้มา547ประมาณนี้ วิธีการเล่น ก็ไม่ยากนะครับ เล่นง่ายๆเลยนะสำหรับเกม มันจะมีเกมอื่นอีกนะ มันจะมีเกมนี้ด้วย วิ่งสปรินต์เนี่ย จะเป็นแนว เดิมพันว่าใครวิ่งเร็วที่สุด เนี่ย เห็นปะ เกมกำลังจะเริ่มแล้ว ผมเดาว่าไอ้สีแดง ผมก็ลงไป 300ใส่เพิ่มไป เรามาดูกันว่าใครจะ วิ่งเร็วที่สุด <coughs> เริ่มพันไปที่สีแดง 300 โอ้โห เหมือนจะช้ากว่าเพื่อนเลย อาจจะสปีดปลายนะครับ มา รอดู โอเค เรียบร้อยที่โหลเลยนะครับ มันก็วิธีการเล่นก็จะประมาณนี้แหละ เนาะ ก็ถ้าเกิดทายถูกก็จะได้เงินไปนะครับ เป็นประมาณนี้สำหรับวิธีการเล่นเกม ประมาณนี้ แล้วก็จะมีเมนูนะครับ สัตว์เลี้ยงเนาะ สัตว์เลี้ยงเนี่ยมันก็จะเป็นอย่างเนี้ยที่ผมซื้ออยู่เนี่ย เป็นสัตว์เลี้ยงแบบเสียตังค์นะครับ ก็คือเป็นสัตว์เลี้ยงที่จะทำให้เราได้รับเหรียญอะไรต่างๆมากขึ้นเนาะ เวลาเราเล่นเกม ส่วนอันนี้จะเป็นสัตว์เลี้ยงสายฟรีนะครับ ก็ถ้าเกิดใครอยากจะซื้อสัตว์เลี้ยงก็สามารถที่จะเนี่ย เข้ามาซื้อได้ มันจะมีผลประโยชน์ของมันอยู่นะ ว่าการซื้อมามันทำอะไรได้บ้าง เนี่ย ปล่อยเช่าได้ด้วยนะ เนี่ยนะครับ เป็นตลาดให้ปล่อยเช่า แล้วก็เหมือนมีละครจีนเข้ามาให้ดูด้วยนะเนี่ย เป็นละครจีน นะครับ ซึ่ง เป็นฟังก์ชันที่เพิ่งอัปเดตเข้ามาใหม่ เนาะ ส่วนวิธีการถอนเงินเดี๋ยวถอนเงินให้ดู ตอนนี้ผมมีอยู่ 300 นะ ก็มีเหรียญที่เป็น เหรียญ USDT อยู่ 5 เหรียญ แล้วก็เหรียญบิว เหรียญบิวเนี่ยเราต้องแลกให้เป็น USDT ก่อน ขายทิ้งไปให้มันเป็น USDT เราถึงจะสามารถถอนเข้าบัญชีธนาคารได้ มาละ เราก็กดถอน ผมถอนหมดเลย แล้วผมก็จะถอนเข้าแบงค์นะ เรียบร้อยละ ถอนเข้าบัญชีธนาคาร ก็น่าจะรอไม่เกิน 15 นาทีเหมือนเดิม แอปนี้ถอนไวอยู่ละนะครับ เคยถอนมาค่อนข้างที่จะเยอะละ ค่อนข้างที่จะสะดวกรวดเร็วนะครับ ยังจ่ายจริงอยู่นะ ในปี 2026 ยังสามารถทำเงินจากตัวแอปนี้ได้อยู่นะครับ ก็ถ้าใครสนใจลองดาวน์โหลดไปเล่นกันดูนะ แล้วก็เดี๋ยวมี ซองอั่งเปาแจกให้ด้วยนะครับผม ซองอั่งเปาก็นี่เลย กดไปที่มุมซ้ายบน เลือกคำว่าโค้ดอั่งเปานะครับ แล้วก็ใส่คำว่า CHOKUN2026 กดแลกอั่งเปาทันที แต่เป็นอั่งเปาสำหรับผู้ใช้ใหม่นะ ใครที่เป็นผู้ใช้ใหม่เพิ่งโหลดแอป เพิ่งเห็นคลิปนี้แล้วโหลดแอปเนี่ย ก็สามารถได้รับเงินกันไปฟรีๆจากโค้ดตัวนี้เลยนะครับ โอเค สำหรับคลิปนี้ก็ฝากเพื่อนไว้แต่เพียงเท่านี้เนาะ ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้กับช่องของ CHOKUN Channel ด้วย เป็นกำลังใจในการทำคลิปครับผม เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ คลิปนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ